คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ ในงวดประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องนะครับคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปอยากชมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้าน หลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านให้โชคนะครับผม เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ล่างนะครับแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาอยากชมแนวทางเลขธูปต่องวดนะครับแอดก็จะมาจุดขอโชค ให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันรอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผมครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับผมก็จะเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยเป็นคาถาพระคาดานะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาพระคาดาก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระนะครับผมยิ่งจะดีก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสังจักกวัตติยสังมหาจักกวัตติยสังพุทธยสังปัจเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจารณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยทีทางหุรูหุรูสวาหายะสาธุสาธุสาธุขอบุญบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียง ให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันและลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก็ขอบุญบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับพี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับคอมเมนต์อาจจะแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับสำหรับแอดมินเห็นก็จะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับงวดที่แล้วแอดคลิปก็เห็นเป็นศูนย์เก้านะครับสามศูนย์เก้านะครับตัดต้องตัดด้วยนะครับศูนย์เก้าเก้าศูนย์ สามศูนย์ศูนย์สามนะครับบางท่านก็ได้มีความโชคดีนะครับก็ยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เอฟ ซี พี่น้องชื่นชอบแนวทางเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ตามทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนําโชคพารวยมานำเสนอนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ